กฎแห่งกรรมเรื่อง ทำดีคิดดีพูดดีหนึ่งในดวงใจ มีคนเคยบอกว่าชีวิตเหมือนละคร ในขณะนั้นผมได้ฟังแล้วยังไม่รู้สึกอะไร จนกระทั่งวันหนึ่งผมและครอบครัวได้เข้าไปสัมผัสกับละครในชีวิตจริง วันนั้นคือวันที่ได้เข้าไปพบหลวงพ่อจรัญหรือพระธรรมสิงหบุราจารย์ ชีวิตของผมและครอบครัวก็เริ่มเปลี่ยนไป และเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น จนกระทั่งผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อในเรื่องดีๆที่ได้นี้ แต่มันเป็นความจริง ผมและครอบครัวเป็นหนี้ชีวิตหลวงพ่อ จนไม่สามารถจะทดแทนบุญคุณได้หมดสิ้นได้ จึงตั้งใจว่า จะทดแทนบุญคุณของหลวงพ่อจนชีวิตจะหาไม่ ด้วยการกระทำความดีให้มากที่สุดที่จะกระทำได้ ในปี 41 ครั้งนั้นผมและครอบครัวประสบปัญหาเศรษฐกิจอย่างมาก เพราะในช่วงนั้นเป็นช่วง IMF ผมเป็นหัวหน้าครอบครัวและเป็นผู้หารายได้คนเดียวในครอบครัว ต้องตกงานผมจึงต้องหารายได้โดยการค้าขายเล็กๆน้อยๆและตามห้างต่างๆวิถีชีวิตของผมเปลี่ยนไปรายรับน้อยลงรายจ่ายสูงขึ้น ผมจำเป็นต้องให้ภรรยาและลูกๆไปอยู่ต่างจังหวัดเพื่อลดค่าใช้จ่าย ส่วนตัวเองต้องทำงานหนักอาทิตย์ละ7 วัน เวลาผ่านไปเกือบ2 ปี เริ่มดีขึ้นเล็กน้อย จึงให้ภรรยาและลูกๆกลับมาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพอีกครั้งแต่รายรับก็ยังคงไม่มีมาก พอดีผมได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งของหลวงพ่อจรัญ เป็นหนังสือเรื่องกฎแห่งกรรม ทำให้ผมรู้สึกอยากไปปฏิบัติธรรมะ จึงได้ไปวัดครั้งแรก หลังจากนั้นก็เริ่มค้าขายดีขึ้นเป็นลำดับ เริ่มขยายกิจการเล็กๆน้อยๆของผมจนโตขึ้นเป็นลำดับเรื่อยมา และได้ย้ายร้านจากห้างเล็กๆไปสู่ห้างใหญ่ๆแถวสุริวงศ์ ร้านขายของชำเล็กๆน้อยๆก็ขยายร้านขึ้นตั้งแต่ปี 41 ผมได้สวดมนต์ตามบทที่หลวงพ่อท่านได้หามาให้ คือพระพุทธคุณเท่าอายุบวกหนึ่งตลอดทุกวัน และบางวันก็ทำสมาธิ เช่นเดิน30นาทีนั่ง30นาที การค้าขายก็ดีขึ้นเรื่อยๆมีคนเอาของมาขายให้ในราคาที่ไม่แพง และก็สามารถขายออกไปได้ง่ายๆความคิดที่จะไปกู้เงินยืมเงินผู้อื่นก็ยกเลิกไป ผมทำสมาธิทุกเช้ามากขึ้น ทำให้ความรู้ความจริงต่างๆได้ออกมาด้วยปัญญาของผม จะทำอย่างไรกับชีวิตของตนเองดี และมีความอดทนมากขึ้นขยันมากขึ้นมีเมตตามากขึ้น และคิดจะทำบุญมากๆขึ้นไป โดยเฉพาะกับหลวงพ่อ จึงทำให้มีกำลังใจในการดำรงชีวิตอย่างมีสติ ผมขอเล่าประสบการณ์เหตุการณ์สำคัญในชีวิตของผมดังนี้ ในช่วงนั้นเป็นปีพุทธศักราช 2543 ผมต้องขับรถขึ้นทางด่วนจากประชานุกูลไปลงทางด่วนสีลมทุกวัน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ช่วงเวลา 10 โมงเช้า มีอยู่วันหนึ่งในช่วงกลางปี ผมเดินทางออกจากบ้านไปทางด่วนปกติ เวลาประมาณ 10 โมงผมใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปที่ทำงาน 30 นาที ขับรถขึ้นทางด่วนไปประมาณ 10 นาที ปรากฏว่าบริเวณหน้ารถมีควันหนาทึบ ในขณะนั้นผมตกใจมากขับรถด้วยความเร็วประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นช่วงที่มีรถมากมาย รถของผมอยู่ในช่องขวาสุด รถส่วนใหญ่ขับด้วยความเร็วสูงทุกคัน ผมพยายามหาทางเข้าช่องซ้ายเพื่อจอดรถแต่ก็ทำไม่ได้ เพราะมองกระจกข้างซ้ายและข้างขวาไม่เห็นเพราะมีควันรถมากและก็มีรถมากอีกด้วย แถมขับด้วยความเร็วสูงด้วยกันทั้งนั้น เวลาผ่านไปไม่ถึง2 นาทีควันหน้ารถทึบมากขึ้น จนแทบจะขับต่อไปไม่ได้แล้ว ในขณะเดียวกันก็มีควันเข้ามาในรถเป็นจำนวนมาก ผมตกใจมากแต่กระจกไฟฟ้าก็ไม่ยอมทำงานอีก ผมเกิดความกลัวขึ้นอย่างจับจิตจับใจ พอดีผมเหลือบไปเห็นสติกเกอร์รูปหลวงพ่อจรัญที่ผมติดเอาไว้หน้ารถทำให้ผมมีสติขึ้นพร้อมกับมีกำลังใจขึ้นมา ผมเริ่มสวดพาหุงมหากาฬในใจ และคิดถึงหลวงพ่อให้ช่วยผมด้วยพอผมเริ่มสวดมนต์ว่าพาหุง ควันที่หนาทึบขาวโพลนอยู่หน้ารถก็เริ่มจางลงอย่างรวดเร็ว แต่ควันในรถยังคงมีอยู่ตลอด จึงลองลดกระจกไฟฟ้าอีกครั้ง ปรากฏว่ากระจกไฟฟ้าก็เริ่มทำงานได้ควันในรถก็เริ่มหมดไปอย่างรวดเร็ว จึงเริ่มมองกระจกด้านข้างเห็น จึงได้นำรถเข้าทางเลนซ้าย จะจอดรถแต่ปรากฏว่าไม่มีควันให้เห็นแม้แต่นิดเดียว ผมจึงขับรถต่อไปอีกประมาณ10 นาที ก็ถึงทางลงทางด่วนถนนสีลม พอเอารถเข้าจอดในที่บริเวณที่จอดรถ ที่ผมเคยจอดเป็นประจำพร้อมกับพูดกับพนักงานรับรถว่า รถผมมีปัญหาระบบไฟฟ้าช่วยตามรถลากให้ผมที คนรับรถไม่ทราบว่าได้ยินหรือไม่จากนั้นผมก็เดินข้ามถนนไปที่ทำงาน พักใหญ่คนรับรถวิ่งหน้าตาตื่นมาบอกว่ารถของผมไม่ทราบว่าเป็นอะไรควันขึ้นเต็มไปหมดแถมมีประกายไฟขึ้นบริเวณหน้ารถ อาจจะเกิดไฟไหม้รถได้ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นต้องเสียหายมากแน่เพราะมีรถที่จอดบริเวณนั้นจำนวนมากมายและทางเข้าออกก็มีทางเดียวเล็กๆเท่านั้น รถที่จอดบริเวณนั้นเป็นรถของพ่อค้าเพชรพลอย ซึ่งเป็นรถที่มีราคาแพงมากผมได้รีบตามคนรับรถไปที่จอดรถทันที สิ่งที่เห็นในขณะนั้นก็คือ มีควันขึ้นบริเวณหน้ารถเหมือนตอนอยู่บนทางด่วน คนขับรถลากตะโกนบอกผมว่าผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่บิดกุญแจรถก็เกิดควันขึ้นเต็มไปหมดทำท่าจะเกิดไฟไหม้ ผมจึงรีบไปบิดกุญแจกลับควันจึงค่อยๆหายไปหมดเหมือนเดิม คนขับรถลากบอกกับผมว่า ขับรถมาได้อย่างไรโดยไฟไม่ไหม้เพราะปกติแล้วรถต้องเกิดไฟไหม้ไปแล้วบางครั้งคนขับรถต้องเสียชีวิตในรถเพราะลงจากรถไม่ได้นั่นเอง เขาบอกว่า เขาลากรถยี่ห้อหนึ่งที่เป็นลักษณะเช่นนี้บ่อยๆ ส่วนใหญ่รถจะไฟไหม้ แต่ยังแปลกใจอยู่ว่าทำไมรถของผมนั้นไม่เป็นอะไร เมื่อลากรถไปถึงอู่แล้ว ช่างซ่อมรถบอกว่า หลังจากตรวจสอบหมดแล้วพบว่าระบบไฟฟ้าโดยเฉพาะสายไฟ ไหม้หมดทั้งคัน ต้องเปลี่ยนสายไฟและวางระบบไฟฟ้าใหม่หมด โชคดีที่ผมไม่เป็นอะไรและรถไม่ไหม้จนหมดทั้งคัน ซึ่งปกติต้องเกิดไฟไหม้รถแน่นอนอยู่แล้ว จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ผมระลึกถึงเหตุการณ์ครั้งหนึ่งในอดีต สมัยเด็กๆอายุประมาณ 12 ขวบ ช่วงที่เรียนอยู่ม.1 ผมชอบวิชาวิทยาศาสตร์มาก อาจารย์วิทยาศาสตร์สอนเกี่ยวกับกรรมฐาน และผมได้เก็บเอากลับมาบ้านอีกด้วย และได้ทดลองโดยการเอากำมะถันเผาไฟ ปรากฏว่าควันของมันฉุนมากจนแทบหายใจไม่ออกในขณะที่ผมทดลองที่หน้าบ้านอยู่นั้น ได้เหลือบไปเห็นเจ้าคางคกตัวหนึ่ง จึงเกิดคิดว่าถ้าเราทดลองเอาคางคกใส่ในถุง แล้วเอาควันกำมะถันใส่ลงไปดูว่ามันจะเป็นอย่างไร จากนั้นผมก็ลงมือทำทันที ในขณะนั้น ผมไม่ได้ตั้งใจจะเผามันแต่อย่างไร ผมจะทำไปเพราะว่าตัวเองกำลังทดลองเกี่ยวกับควันของกำมะถันนั่นเอง ปรากฏว่าเพียงแค่ 2-3 นาที ผมเอาคางคกออกมาจากถุงมันก็ตายเสียแล้ว ตอนนั้นผมเสียใจแต่ไม่รู้จะทำอย่างไร จนกระทั่งมาประสบเหตุในขณะที่ขับรถนี่แหละ และก็ได้เปิดกระจกไฟฟ้าไม่ออก และที่มีควันเข้ามาในรถจนเกือบจะหายใจไม่ออกนั้น ผมหวนนึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้อย่างไร ผมเองก็ยังไม่ทราบตัวเองเหมือนกัน หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ก็ทำให้เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมมากยิ่งขึ้น และศรัทธาในหลวงพ่อจรัญมากขึ้นไปอีกด้วย และตัดสินใจว่า จะขอเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อไปจนวันตาย และจะตั้งจิตทำดีคิดดีพูดดีเพื่อตอบแทนพระเดชพระคุณของหลวงพ่อและครูบาอาจารย์ จะเป็นลูกศิษย์ของครูอาจารย์ และว่านอนสอนง่าย จะเชื่อฟังครูอาจารย์และเคารพรักทั้งกายวาจาใจตลอดไป สุดท้ายผมขออัญเชิญพร4ประการคืออายุวรรณะสุขะพละแก่ทุกๆท่านที่ได้ฟังเรื่องนี้ขอให้มีปกติอ่อนน้อมเป็นนิจขอให้ทุกๆท่านมีอายุยืนยาวมีผิวพรรณผ่องใส มีสุขภาพอนามัยแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ขอให้สำเร็จในหน้าที่การงานขอให้พรอันศักดิ์สิทธิ์จงสำฤทธิ์ผลแด่ท่านทั้งหลายขอจงสวัสดีมีชัยตลอดไป ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ